พร้อมเสิร์ฟ ใครจะมากินด้วยไหม มาเร็ว มีอันนี้อันเดียวที่ซื้อ นอกนั้นเอาเก็บมาจากสวน เก็บ <laughs> เก็บมาจากสวน เก็บมาจากขอบหน้าต่าง โอเค ใครชอบก็ลองทำดูนะคะ ลองทำ ลองทำกินดู เพราะว่าช่วงนี้มันหากินไม่ค่อยได้เนาะ มันต้องไป สั่งเขาต้องนู่นต้องนี่ลำบาก โอเค โอเค เหมือนเหนื่อยเนาะ อืม เรามาทำ พริกไทยขาวดำแดงขาว พริกไทยดำ ผสมกันนิดหน่อย เราจะทำเครื่องแกง โอ้ย กระเด็น พริกแกงแดง พริกแกงเผ็ด อันนี้ ผิวมะกรูด เพื่อนเขาให้มา มันเป็นมะกรูดเก็บมาจากเมืองไทย มะกรูด เอ่อ ปอกผิวแห้งๆมา แล้วก็ มาตำ เยอะ โอเค ไม่มี ผ้าเช็ดมือ ใส่กระเทียมไปแล้วนะ กระเทียมจีนก็ใส่แค่นี้พอ เพราะว่าพริกแกงเราน้อย เนี่ยก็ตำ ตำเขาให้ละเอียด ใส่เกลือนิดนึง อันนี้เป็นเกลือ เกลือดำ โอเค แล้วพอตำเสร็จใช่ไหม ก็ เอาหอมใส่ นิดหน่อย หอมกับกระเทียมนิดหน่อย อืม ขอตำให้แหลกก่อนนะ แหลกแล้วจ้ะ เอาใส่เข้าไป ไอ้พริกแกง พริกแกงเผ็ด ประมาณช้อนพูนๆ ถ้าเราใส่แต่พริกแกงเผ็ดอย่างเดียวอ่ะ มัน มันกลิ่นโอโอ มันจะไม่อร่อยอ่ะ พริกสำเร็จรูปอ่ะนะ แต่เราเอามาใส่เครื่องแกงอีกเอามาใส่ตำตำใส่เครื่องเพิ่มก็ เครื่องเพิ่มก็มีกระเทียมมีหอมมี ใครใส่กะปิก็ใส่แล้วก็อะไรนะพริกไทยนิดหน่อยแล้วก็รากผักชีเมื่อกี้ใส่รากผักชีไปด้วยลืม ตอนตอนใส่ไม่ได้ไม่ได้ทำวิดีโอนะคะมีรากผักชีกระเทียม พริกไทยแล้วก็หอม แล้วก็กะปิกะปิแต่อันนี้ไม่ได้ใส่กะปินะคะ ถ้าใครจะใส่กะปิก็ใส่ จริงๆแล้วแกงแดงมันต้องใส่กะปิแต่อันนี้จะไม่ใส่กะปิ วันนี้จะทำแบบ เมนูสุขภาพอีกเมนูหนึ่ง เดี๋ยวมาดูว่ามันจะเป็นอะไร เนี่ย แล้วมันก็ทุ่นแรงเราแล้วมันก็จะหอมอร่อยเวลาเราไปทำกับข้าวนะ ทำให้มันเข้ากันอย่างเงี้ย มันจะไม่เหม็นโอพริกแกงเลยมันจะไม่ได้มันจะไม่ได้กลิ่นพริกแกงที่แบบเหมือนเราซื้อมา มันจะไม่ได้กลิ่นนั้นเลย มันจะได้กลิ่นใหม่ กลิ่นที่หอมขึ้น โอเค ก็ประมาณนี้เห็นไหม เสร็จแล้ว โอเคทางอื่นเราไปทำอย่างอื่นต่อ โอเคโอเคเราจะมาทำ อันนี้เป็นข้าวข้าวกล้องนะคะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ผสมข้าวกล้อง ค่ะข้าวกล้อง หนึ่ง สอง สามพอแล้วเนาะทำคนเดียว กินคนเดียว ใส่อีกนิดหน่อย อืมมันจะไปตัดหิมะมา ใส่เกลือนิดนึง พริกแกง เห็นรูปสากแล้วตกใจใช่ไหม <laughs> พริกแกง แดงพริกแกงเผ็ด อันนี้จริงๆเขาใส่ไข่นะแต่นี่ก็จะไม่ใส่ไข่ ผงปรุงรสผัก นิดหน่อย ไม่เยอะ ทำอะไรก็หกเลอะเทอะไปหมดเป็นอะไรเนี่ย ซอส ซีอิ๊วขาว เออไม่ใช่ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วเห็ดหอมเอ้ยเขาเรียกอะไรซอสเห็ดหอมอืม อ่ะประมาณหนึ่งช้อน ประมาณ อันนี้ ซอสภูเขา ไม่ใช่ซอสภูเขาคิกคูแมนก็เหมือนซอสภูเขาแล้วเนาะ นิดหน่อย ซีอิ๊วขาวเห็ดหอม อ่ะเรานึกว่าปากมันกว้างแล้วก็ค่อยๆระวัง โอเคแล้วก็ขยำ ให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ แล้วก็ตามด้วย เนี่ย ใบมะกรูดซอยไว้ตั้งแต่เช้าแล้ว ใส่เยอะๆหอมดี ใส่หมด อยากใส่มะพร้าวคั่วด้วยแต่ไม่มีมะพร้าวถ้าใครมีมะพร้าวใส่มะพร้าวลงไปด้วยจะหอมหอม อันนี้ไม่มีมะพร้าว มีแค่นี้ ใส่ถุงมือข้างเดียวจะปั้นยังไงดี โอ้ยหยิบมือข้างเดียว เมื่อกี้ก็ลืมหยิบสองข้าง เดี๋ยวจะปั้นไม่ได้ เอาแค่ปั้นได้ก็พอ ขยำ แอบชิมก่อนเนาะ อืม อืม รสชาติเข้มข้นเลย เราจะมาปั้น ก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็ตามใจนะ ก้อนแค่นี้ก็พอกำลังกิน อันนี้ทำสไตล์ อีป้าเด้อ อันนี้ไม่ได้ใส่ไข่หรอก เพราะจะไม่กินไข่ด้วยจะเอาให้เจแบบสุดๆโอเค อันนี้ทิ้งไป ทิ้งไปทิ้งไป โอเค อันนี้ เขาเรียกอะไรนะเต้าหู้ก้อนๆอ่ะโปรตีนเกษตรไหมบ้านเราอ่ะ เอ่อ แช่น้ำให้นิ่มแล้วก็เอาไป ลวกน้ำร้อน ให้สุก แล้วก็เอามาสับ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 แต่ตรงเนี้ย ใครจะใช้เป็นเนื้อหมูเนื้อไก่อะไรก็แล้วแต่นะ ได้เลยอันนี้ จะใช้อันนี้เพราะว่าจะกินเป็นเจไง สับสับเหมือนหมู สับเหมือนหมูสับ สับเหมือนหมูสับสับอย่างนี้นะสับจะสับมากน้อยแล้วแต่สับให้หมดก่อน อ่าน้ำมันร้อนเอ้ยน้ำมันกระทะร้อนแล้วใส่น้ำมันไปนิดนึง นิดเดียวจริงๆนะจ๊ะ หลีกเลี่ยงน้ำมันเยอะๆ แล้วเราก็จะเอาไอ้เนี่ย ที่เราสับๆไปเมื่อกี้ โปรตีนเกษตรหรือเต้าหู้ ก้อนก็แล้วแต่นะไม่รู้จะเรียกไงน่าจะเป็นเต้าหู้มากกว่าเพราะว่าเขียนซอยซอสซอย อะไรไม่จำชื่อไม่ได้ละต้องไปดูในใบ เอามาคั่ว แทนหมู ตัวนี้สามารถปรุง ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมได้นิดหน่อย เพราะว่าเดี๋ยว มันจะมีเครื่องยำเดี๋ยวมันจะ เค็มไป นิดเดียว โอ้ย ให้มันมีรสชาติเนาะ เดี๋ยวมันจะกรอบ อยากชิม ใส่ซอสเห็ดหอม เลอะเทอะ ลงไปนิดนึง จริงๆแล้วอันนี้มันสุกแล้วแหละ แต่เราก็จะคั่วให้มัน หอมๆหน่อยให้มันได้รสชาติหน่อย ให้มันออกน้ำตาลนิดๆ แทนหมูสับไงเหมือนเอาหมูมารวนอะ เอาหมูมารวนถ้าใครถ้าใครจะกินเหมือนยำแหนมจริงๆเลยก็ นู่นน่ะนะใช้หมูสับเลยใช้หนังหมูซอย อันนี้ก็จะกินแบบดัดแปลงนึกอยากกินแต่ว่าก็จะดัดแปลงเอา นั่นมันเสร็จมันร้องแล้วสิบนาทีเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูซิ ว่ามันเป็นยังไงอันนี้เบาไฟไว้ก่อนเนาะ ไปดูหน้าตาอันนั้นก่อน มาเราลองมาชุบสักสองก้อน โอ้ยเยอะ สองก้อนสามก้อนใช้แป้งทอดกรอบธรรมดา น้ำเย็น น้ำเย็นเป็นน้ำโซดา ค่อยๆใส่ ค่อยๆใส่นะคะ เดี๋ยวมันจะเหลวไป ขั้นตอนนี้ก็ ใครจะใส่ไข่อีกก็ได้นะ ใส่ไปสัก ครึ่งลูก ตีตีแล้วก็ใส่ลงไปหน่อยนึง เราจะไม่ให้เขาเกาะเยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแข็ง ลองชิมดิ มันอร่อยไหม อืมมันปรุงมาแล้วเนาะ แป้งทอดกรอบ ยี่ห้อไหนก็ได้นะจ๊ะ ของป้าใช้โกกิ อืม ไปน้ำมันร้อนแล้วไปดู ดูพี่น้อง <laughs> พามาเก็บใบ ใบชะพู เอาปลูกไว้ขอบหน้าต่าง งามไหม อุ่นดี เนี่ย ขึ้นบนเทิงแล้วเนี่ย เดี๋ยวหน้าร้อนก็อุ้มลงข้างล่างเหมือนเดิมเหมือนใบพลูเลยเนาะ โอเคเราจะเด็ดเอาไปกินกับเมี่ยงเดี๋ยวเออกินกับเมี่ยง กินกับเอ่อ มันต้องเด็ดอะเนาะถ้าไม่เด็ดมันก็จะไม่แตกเขาบอก เราก็ต้องเด็ดเขา รอยเขาแตก วางขอบหน้าต่างในห้องนอนของ ของแขกที่มันไม่มีคนนอนนะเนาะ ดูสิ งามเชียว เด็ดยอดค่ะจะได้ไม่แก่ เด็ดยอด เด็ดยอด เด็ดหมดเลยอันนี้ โอ้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ร่วงร่วงร่วงเห็นไหม ไม่ติดแต่อีกใบหนึ่ง อุ้ย อุ้ยร่วงเลยเห็นไหม โอเค หน้าหนาวไงข้างหน้าข้างล่างมันก็เป็นหิมะนะ วางไม่ได้ข้างล่างไม่งั้นตายหมด ก็เลยเอาไว้หน้าต่าง ในห้อง ปลอดภัยไว้ก่อนเดี๋ยวหน้าหน้าร้อนค่อยเอาเขา ลงไปไว้ข้างล่าง โอเคไปไปข้างล่างกันต่อ นี่ที่เราไปเก็บเมื่อกี้ล้างแล้วสวยอยู่เนาะ วางบนเทิงเลย สวยอยู่สวยอยู่ ใบเอกเลย ที่นี่นะขายไปดูกระถางใหญ่ที่เขากระถางกระถางเท่านี้เลยนะแล้วก็เป็นพุ่มสวยเลยขายกระถางละร้อยห้าสิบหรือร้อยเก้าสิบยูโร โอ้ใบชะพู ขายโคตรแพงที่บ้านฉันนั่นต้องดึงทิ้งดึงขว้าง ไม่มีราคาค่างวดอะไรที่นี่แค่เป็นปลูกปลูกเป็นไม้ประดับเฉยๆนะ ยังราคาตั้ง ร้อยกว่ายูโร สองร้อยห้าสิบก็มีนะคะ กระถางหนึ่งอ่ะ นี่ สวยสวยสวย โอเคเดี๋ยวเรามายำกันโอเคเราจะยำกันแล้วนะ มา ก่อนอื่นเลยก็ใส่อันนี้ก่อน ข้าว ที่เราทอดไว้เอาก้อน กิน ก้อนกับก้อนก้อนครึ่ง ฟังเสียงกรอบๆอยู่นะ อันนี้ใช้เป็นข้าวกล้องนะคะ ข้าวกล้องข้าวกล้องอืม ข้าวกล้องข้าวกล้อง อันนี้เป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ พูดสิ <laughs> พูดไม่ออก ไอ้เต้าหู้อ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่รู้เกษตรเกษตรอ่ะโปรตีนเกษตรเออ ไม่เรียกซะ โปรตีนเกษตร พริกป่น อันนี้ไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่า ในในข้าวมันมีพริกอยู่แล้วมีพริกแกงอยู่แล้วหน่อยแล้ว แล้วก็ มะนาวนะคะ มะนาวนี่ก็แล้วแต่รสชาตินี่แล้วแต่เลยนะปรุงเอาตามใจชอบเลย แล้วก็ ขิง ชอบเยอะใส่เยอะ ต้นหอมผักชีต้นหอมผักชีกับใบผักชีใบเลื่อยอ่ะผักชีฝรั่ง อืมแล้วก็หอมแดงซอย อืมสมมติว่ามันเป็นยำยำหนังหมูก็แล้วกันเนาะ ทีนี้เราว่าจะขาดอะไรเปรี้ยวๆใช่ไหมเออเมื่อกี้บีบมะนาวไปซะเยอะอันนี้ก็เปรี้ยวอันนี้เป็นเอ่อกะหล่ำม่วงดอง แต่ดองมันกลิ่นมันเหมือนแหนมเลยนะคะก็เลยใช้แทนแหนมอันนี้ ใส่แค่นี้พอใช้แทนแหนม มันก็จะออกเปรี้ยวๆเหมือนแหนมเลย ถ้าใครชอบก็ใส่เยอะขอใส่อีกหน่อยนึงได้ไหม เพราะเราเป็นคนชอบกินเห็นไหมคะมีพริกด้วย ดองพริกกับกระเทียมลงไปด้วย นี่พริกขี้หนูดองไปด้วยแล้วก็มีกระเทียมดองลงไปด้วย ทุบกระเทียมใส่นั่นแหละถ้าพอทุบกระเทียมใส่ไงมันก็เลยมีกลิ่นเหมือนแหนม เนี่ยแล้วก็ยำคลุกเคล้า เข้ากัน แล้วก็ ทีนี้เราก็จะชิม อืม อืม บอกไว้ก่อนนะคะอันนี้กินเปรี้ยว แต่เปรี้ยวกำลังดีแต่ ถ้าใครกินกินไม่เปรี้ยวเมื่อกี้มะนาวอ่ะ อย่าเพิ่งใส่เยอะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าแหนมแหนมที่เราดองอ่ะ จะใช้แหนมเห็ดแหนมอะไรก็ได้อันนี้ซีอิ๊วเห็ดหอมค่ะ ใส่ไปหน่อยนึง เอ่อมันจะเปรี้ยวแค่ไหนเราไม่รู้ชิมก่อนนะคะ แต่อันนี้ชอบ ชอบเปรี้ยวๆชิมอีกที อืม อร่อย ถั่ว อันนี้ใช้ถั่วหัวกะโหลก อบแล้วนะคะ ถั่วหัวกะโหลกอบแล้วสุกแล้ว เก็บไว้แต่งหน้าหน่อย แล้วก็ อันนี้เป็นเป็นเศษแป้งที่เหลือจากชุบ ก็เลยจะเอามาโรยหน่อยมันกรอบนะคะเอาไว้โรยหน้า อันนี้มันกรอบ เดี๋ยวลงไปเยอะเดี๋ยวมันจะหายกรอบ นี่เสร็จแล้ว โอเคเห็นไหมคะเสร็จแล้วอาหาร จะเพื่อสุขภาพโดยตรงมันก็ไม่เชิงเนาะเพราะมันมีน้ำมันเอาไปทอดกับน้ำมัน โอเคไม่เป็นไร อันนี้ จานผักเราที่เราจัดไปแล้ว ทีนี้เราก็ เอาลงสิคะลงจาน ใครน้ำลายไหลตามมั่งเนี่ย น้ำลายแตกฟอง ใส่หมดเลย นี่ เยอะๆไปเลย โอเค เออไม่ต้องจับอะไรแล้วมั้งเอาถุงมือออกกันนะคะ เออเราก็จะโรยขิงไว้ข้างหน้าอีกหน่อยนึง โอเคไหม แล้วเราก็จะโรย อันนี้อีกหน่อยนึง ไว้ข้างหน้า จุ๊บจุ๊บ โอ้เมื่อกี้ไม่ได้ขยักอันนั้นไว้ ไม่ได้ขยักต้นหอมผักชีไว้ช่างมันเถอะเนาะ นี่แล้วก็มีพริกแห้ง พริกแห้งอบ อืม เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอม ถั่วค่ะ ใช้เถอะใช้ถั่วหัวสมอง ถั่วลิสงมันมัน มันมัน มันไม่อร่อย แต่มันมีนะแต่ว่ามันของเจ้านี้มันไม่อร่อย เนี่ยเพิ่งอบไปเมื่อเช้า อืม ไม่หก ไม่หกพอ หกหมดละ ถั่วโรยก็ได้นะ โรยอย่างนี้โรยอย่างนี้ พอแล้วเยอะ เข้าปากเสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟ ใครจะมากินด้วยไหมมาเร็ว มีอันนี้อันเดียวที่ซื้อ นอกนั้นเอาเก็บมาจากสวนเก็บเก็บมาจากสวนเก็บมาจากขอบหน้าต่าง โอเค ใครชอบก็ลองทำดูนะคะลองทำลองทำกินดู เพราะว่าช่วงนี้มันหากินไม่ค่อยได้เนาะมันต้องไป สั่งเข้าต้องนู่นต้องนี่ลำบาก มีอะไรก็กินอันนั้นอยู่ในครัวเราโอเคค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ